ในตอนที่แล้วครับเราได้พูดถึงจุดกำเนิดเริ่มต้นของจิ๋นซีฮ่องเต้ครับก่อนที่จะสถาปนาตัวเองเป็นจิ๋นซีฮ่องเต้เขาคืออิงเจิ้งครับลูกที่ยังมีความคลางแคลงใจอยู่นะฮะว่าตกลงแล้วอิงเจิ้งนั้นมีสายเลือดของจักรพรรดิจริงหรือเปล่าแต่ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไรนะครับเขาก็ได้ทำการรวบรวมแผ่นดินจีนจนสำเร็จและแต่งตั้งจักรวรรดิฉิน1จักรพรรดิ1แผ่นดิน1กฎหมายขึ้นมาครับในตอนนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับจิ๋นซีฮ่องเต้กันต่อนะครับว่าหลังจากที่เขาสถาปนาตัวเองแล้วเนี่ยเขามีวีรกรรมอะไรบ้างครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยมายาศักติครับไพ่อินเดียตำราศาสตร์ตัวเลขของอินเดียกว่า 2,000 ปีความรู้ที่สืบทอดกันมาในตระกูลพราหมณ์จากรุ่นสู่รุ่นไม่มีการเผยแพร่สู่ภายนอกสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดตามได้ที่เพจของมายาศักติเลยครับหลังจากที่มีการรวบรวมแผ่นดินจีนได้สำเร็จนะครับตัวของอิงเจิ้งสถาปนาตัวเองเป็นเฉียนซือหวงตี้หรือจิ๋นซีฮ่องเต้ครับซึ่งมีความหมายว่าจักรพรรดิองค์แรกแห่งฉินพร้อมกับประกาศว่าจักรพรรดิองค์ต่อไปจะเรียงลำดับเป็นฮ่องเต้ที่2ฮ่องเต้ที่3เรื่อยๆต่อไปนะครับในราชวงศ์ที่ยาวนานคิดว่าเป็นหมื่นหมื่นปีเลยครับนี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราได้ดูในหนังจีนกันตอนถวายพระพรนะครับว่าขอให้ฮ่องเต้มีอายุยืนหมื่นปีหมื่นหมื่นปี น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้แหละฮะตัวของจิ๋นซีฮ่องเต้นะครับได้มีการยกเลิกระบบศักดินาที่กระจายอำนาจไปให้ขุนนางในท้องถิ่นต่างๆนะครับแล้วแทนที่ด้วยระบบการปกครองแบบรวมศูนย์โดยได้แต่งตั้งข้าราชการที่แต่งตั้งโดยตรงจากส่วนกลางให้ไปดูแลในเขตต่างๆครับเพื่อเป็นการตัดตอนอำนาจท้องถิ่นเขาได้มีการแบ่งแผ่นดินออกเป็น36มณฑลครับและแต่ละมณฑลเนี่ยมีข้าหลวงกองทัพและผู้สอบสวนตรวจสอบคอยถ่วงดุลกันเองอยู่ใครขัดคำสั่งจากส่วนกลางมีโทษสถานหนักครับมีการกำหนดมาตรฐานของการเขียนอักษรจีนหรือภาษาจีนให้เป็นแบบเดียวกันเลยครับเพื่อให้ทั่วทั้งอาณาจักรเนี่ยใช้การสื่อสารที่เป็นหนึ่งเดียวกันครับระบบของเงินตราครับมีการกำหนดให้ใช้เป็นเหรียญทองแดงรูปกลมครับมีรูอยู่ตรงกลางส่วนหน่วยตวงชั่งวัดก็มีการกำหนดให้เป็นมาตรฐานเดียวกันเลยครับเส้นทางการคมนาคมถูกพัฒนาครับเป็นถนนที่ทอดยาวหลายพันกิโลเมตรเชื่อมระหว่างเมืองหลวงกับเขตปกครองสำคัญสำคัญครับการเดินทางจากเหนือจรดใต้ไม่ต้องเปลี่ยนภาษาไม่ต้องแลกเงินไม่ต้องต่อภาษีหลายรัฐ นี่คือจีนในแบบที่ไม่เคยมีใครกล้าฝันเอาไว้ครับ ระบบกฎหมายมีการใช้แบบ legalism ครับกลายเป็นเสาหลักของราชวงศ์ซึ่งเน้นไปที่บทลงโทษที่รุนแรงครับเพื่อควบคุมความสงบให้เรียบร้อย ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าขุนมูลนายหรือว่าชาวบ้านก็ตาม หากมีการทำผิดจะต้องถูกลงโทษอย่างเท่าเทียมกัน ในสายตาของจิ๋นซีฮ่องเต้นะครับความสงบต้องมาก่อนเสรีภาพ นี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าทรราชแล้วครับ จิ๋นซีฮ่องเต้นะครับนับว่าเป็นบุคคลที่มีความหวาดกลัวในความตายเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวของเขาเองเนี่ยมีอำนาจล้นฟ้าเลย เขาจึงอยากอยู่เป็นอมตะเพื่อควบคุมอำนาจของเขาตลอดไปครับเขาเชื่อว่าผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ควรตายเหมือนกับคนธรรมดา นี่คือจุดเริ่มต้นของการตามหายาอายุวัฒนะ หรือว่าน้ำอมฤตครับที่เชื่อกันว่าจะทำให้ตัวของเขาเองนั้นเป็นอมตะ จิ๋นซีฮ่องเต้ได้มีการส่งนักเดินทางนะครับทั้งนักเล่นแร่แปรธาตุนักพรตลัทธิเต๋าออกตามหาในดินแดนลี้ลับที่เชื่อกันว่ามียาอายุวัฒนะอยู่ครับโดยเฉพาะซุยฝูครับผู้เป็นนักพรตในตำนานที่ถูกส่งไปพร้อมกับลูกเรือหลายพันคนนะฮะอ้างว่าตัวเขาเองเนี่ยไปเพื่อตามหาภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ทางทะเลตะวันออกบางตำนานเนี่ยเชื่อว่าเขาไปถึงดินแดนที่ปัจจุบันชื่อว่าประเทศญี่ปุ่นและก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยครับในช่วงนี้นะครับใครที่เคยอ่านการ์ตูนที่ชื่อว่า Hell Paradise หรือสุขาวดีอเวจีเนี่ยจะมีการอ้างถึงซุยฝูที่เดินทางมาถึงเกาะหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นสำหรับใครสนใจก็ลองไปติดตามอ่านสุขาวดีอเวจีดูได้นะฮะโดยที่บางคนเนี่ยบอกว่าซุยฝูตั้งถิ่นฐานในดินแดนนั้นนะครับกลายเป็นบรรพบุรุษของบางชนเผ่าในญี่ปุ่นครับเรื่องราวของเขากลายเป็นทั้งตำนานและร่องรอยของจักรวรรดิที่พยายามจะหลบหนีจากความตายด้วยครับในขณะเดียวกันนะครับตัวของจิ๋นซีฮ่องเต้ก็ได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะสร้างได้เลยครับนั่นก็คือมหาสุสานใต้ดินขนาดมหึมาที่เมืองซีอานในปัจจุบันนี้แหละครับที่ใช้แรงงานกว่า 700,000 คน ซึ่งใต้ดินนั้นก็คือโลกหลังความตายจำลองของจิ๋นซีฮ่องเต้นั่นเองครับมีแม่น้ำประหลอดมีปราสาทมีระบบกลไกป้องกันผู้บุกรุกและกองทัพทหารดินเผากว่า 8,000 นายที่หน้าตาและเครื่องแต่งกายของทหารแต่ละนายเนี่ยไม่ซ้ำกันเหมือนกับเป็นคนละคนมายืนอยู่ทั้ง 8,000 คนนั่นเลยครับซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการปกป้องจิ๋นซีฮ่องเต้ถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ในโลกนี้อีกต่อไปแล้วก็ตามตัวของจิ๋นซีฮ่องเต้ครับเขาไม่สามารถเอาชนะความตายได้ครับแต่ตัวของเขาเองเนี่ยเลือกที่จะควบคุมมันแทนครับปัจจุบันนี้นะครับยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าตัวของจิ๋นซีฮ่องเต้ได้เจอกับยาอายุวัฒนะนั้นแล้วหรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราพบก็คืออิทธิพลความเชื่อและความกลัวของจิ๋นซีฮ่องเต้ครับถูกจารึกไว้ในดินเหนียวแต่ละก้อน ใบหน้าทหารแต่ละคน และรอยต่อของจักรวาลที่เขาได้สร้างขึ้นใต้ผืนแผ่นดินจีนครับในยุคที่อำนาจรวมศูนย์ของจิ๋นซีฮ่องเต้ถึงขีดสุดนะครับตัวของเขาเองเนี่ยคิดว่าความคิดคือภัยคุกคามอันร้ายแรงครับความคิดเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงอย่างไรลองคิดดูนะครับถ้าสมมติว่าคุณต้องควบคุมคนหลายแสนหลายล้านคนให้มีความคิดไปในเส้นทางเดียวกันเนี่ยคุณคงไม่อยากให้ใครมีความคิดที่แปลกแยกไปจากตัวเองจริงไหมครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีความคิดที่เหมือนเป็นกบฏต่อความคิดของตัวเองนั้นเนี่ยจึงกลายเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงมากครับตัวของจิ๋นซีฮ่องเต้นะครับไม่เพียงแค่ควบคุมแผ่นดินด้วยดาบแล้วเขายังเป็นผู้ที่ควบคุมหัวใจผู้คนด้วยความกลัวด้วยหนึ่งในเหตุการณ์ที่ขึ้นชื่อมากที่สุดนะครับก็คือการเผาหนังสือในช่วง 213 ปีก่อนคริสตกาลนะครับมีคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีรี่ซือครับให้รวบรวมตำราเก่าๆทั้งหมดที่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการปกครองประวัติศาสตร์ราชวงศ์ฉินการแพทย์การเกษตรและตำราต่างๆครับที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยมีความคิดที่เป็นอิสระเอาไปเผาทิ้งให้สิ้นซากครับเหตุผลก็เพื่อไม่ให้ชาวจีนทุกคนนะครับเปรียบเทียบยุคสมัยที่ตัวเองมีชีวิตอยู่นี้กับยุคสมัยของอดีตราชวงศ์ใดๆเลยนะครับเพื่อให้ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวความจริงที่จักรวรรดิฉินต้องการให้รับรู้ครับและก็นักปราชญ์จากลัทธิขงจื้อนะครับเป็นกลุ่มคนที่คอยวิพากษ์วิจารณ์การปกครองแบบเข้มงวดของจิ๋นซีฮ่องเต้อย่างมากกลายเป็นเป้าหมายหลักนะครับมีการบันทึกเอาไว้เลยนะครับว่าเหล่านักปราชญ์กว่า 460 คนนะครับถูกจับฝังทั้งเป็นหรือไม่ก็ถูกเนรเทศครับจนกลายเป็นเหตุการณ์ที่คนรุ่นหลังเนี่ยขนานนามว่าการฝังนักปราชญ์และการเผาตำราลองจินตนาการดูนะครับถึงแผ่นดินที่เงียบงันไม่มีการถกเถียงไม่มีเสียงคัดค้านไม่มีแม้แต่ความทรงจำในอดีตโอ้โหพูดแบบนี้แล้วทำให้นึกถึงภาพยนตร์เรื่อง A Quiet Place เลยนะฮะหลักการปกครองของจิ๋นซีฮ่องเต้ยึดหลักตามแนวคิดของ legalism นะครับที่เน้นการใช้กฎหมายที่เข้มงวดลงโทษรุนแรงเพื่อควบคุมมนุษย์ที่ถูกมองว่าโดยพื้นฐานแล้วมนุษย์พวกนี้เป็นพวกที่เห็นแก่ตัวและไม่สามารถควบคุมได้ด้วยศีลธรรมครับเลกาลิซึมจึงเป็นรูปแบบการปกครองที่ไม่เชื่อเรื่องของความเมตตาครับแต่มองว่าระเบียบคือหนทางเดียวในการรักษาอำนาจครับถึงแม้ว่ามาตรการเหล่านี้จะช่วยให้บ้านเมืองเนี่ยสงบในระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็จะเป็นการสะสมความเครียดและความไม่พอใจไว้ในหมู่ของประชาชนและชนชั้นปัญญาชนครับเมื่อคุณเผาหนังสือคุณไม่ได้เผาทำลายแค่ตัวอักษรครับแต่คุณกำลังฆ่าทางเลือกของความคิดและเมื่อโลกนี้ไม่มีทางเลือก มันก็พร้อมที่จะลุกไหม้ครับในช่วง 210 ปีก่อนคริสตกาลนะครับตัวของจิ๋นซีฮ่องเต้ได้สิ้นพระชนม์ลงครับในระหว่างทางเพื่อค้นหาเกาะอมตะซึ่งเชื่อกันว่าอยู่ทางตะวันออกครับข่าวการตายของจิ๋นซีฮ่องเต้ถูกปิดอย่างเงียบงันนะครับรถม้าที่จิ๋นซีฮ่องเต้ได้ประทับนั้นเนี่ยมีการใส่เหล่าของหมักของดองของเน่าเอาไว้ข้างในครับเพื่อเป็นการอำพรางกลิ่นของพระศพของจิ๋นซีฮ่องเต้เอาไว้และมีการแต่งตั้งรัชทายาทอย่างลับๆด้วยน่าแปลกใจไหมครับว่าผู้ที่ครอบครองแผ่นดินจีนยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย ไม่มีการแต่งตั้งรัชทายาทเอาไว้ก่อนเลย บางคนเชื่อแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าจิ๋นซีฮ่องเต้เชื่อว่าตัวเองจะต้องค้นพบยาอายุวัฒนะได้จริงๆ ค้นพบหนทางการเป็นอมตะได้จริงๆ เขาจึงไม่จำเป็นจะต้องมีการแต่งตั้งรัชทายาทเอาไว้ครับ ในเมื่อยังไงเขาก็เป็นอมตะอยู่แล้ว เขาไม่จำเป็นต้องมีรัชทายาทครับเขาครอบครองทุกอย่างด้วยตัวเองได้ตลอดไปอยู่แล้วครับ ภายหลังการสิ้นพระชนม์ของจิ๋นซีฮ่องเต้เพียงแค่ 3 ปีนะครับ ราชวงศ์ฉินก็ล่มสลายครับ เหลือไว้เพียงแค่เศษซากของอำนาจ และความหวาดกลัว จากอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ของจิ๋นซีฮ่องเต้ ที่หวังว่าราชวงศ์ฉินจะปกครองไปอีกพันอีกหมื่นปี กลับล่มสลายในระยะเวลาเพียงแค่ 3 ปี จักรวรรดิที่เขาใช้เวลาสร้างทั้งชีวิต กลับอยู่ได้ไม่นานนัก แต่สิ่งที่เขาทิ้งเอาไว้กลับไม่เคยจางหาย ระบบกฎหมายเดียวทั่วทั้งแผ่นดิน แนวคิดรวมชาติ การใช้อักษร ระบบเงินตรา หน่วยช่างตวงวัด ทั้งหมดนี้กลายเป็นรากฐานของประเทศจีนมาจนถึงปัจจุบัน หลายคนเปรียบเทียบจิ๋นซีฮ่องเต้เปรียบเสมือนอเล็กซานเดอร์มหาราชที่ตายตั้งแต่วัยหนุ่ม แต่ทิ้งอิทธิพลไว้ข้ามศตวรรษ หรือเปรียบเทียบจิ๋นซีฮ่องเต้เหมือนกับพระเจ้าอโศกมหาราช ผู้ใช้พลังแห่งอำนาจเปลี่ยนนักรบมาเป็นผู้นำทางศีลธรรม ในขณะที่บางคนเปรียบเทียบจิ๋นซีฮ่องเต้ว่าเหมือนกับอดอล์ฟฮิตเลอร์ ผู้นำที่รวมศูนย์อำนาจ สร้างรัฐชาติเข้มแข็ง แต่นำพาความทุกข์มาสู่ประชาชน แล้วตัวคุณเองล่ะครับ คิดว่าจิ๋นซีฮ่องเต้คือใคร เขาคือจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ หรือทรราชผู้หลงตน เขาคือสัญลักษณ์แห่งความหวังของความเป็นหนึ่ง หรือบทเรียนเตือนใจของการควบคุมที่มากเกินไป แต่หากสุดท้ายนี้สิ่งที่จิ๋นซีฮ่องเต้แสวงหาไม่ใช่ยาอายุวัฒนะ ไม่ใช่บัลลังก์ ไม่ใช่อำนาจ แต่อาจเป็นเพียงแค่การถูกจดจำตลอดไป และหากวันนี้ตัวของคุณเองยังเอ่ยชื่อของจิ๋นซีฮ่องเต้ได้ ก็อาจเป็นไปได้ว่าจิ๋นซีฮ่องเต้เป็นอมตะแล้วจริงๆ ในตอนต่อไปอยากจะให้ Past Forward พาไปรู้จักกับเรื่องอะไร คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ